กูรู กู ฟัน ฟันเป็นอวัยวะพิเศษที่เจริญมาจากเนื้อเยื่อชั้นนอก เช่นเดียวกับผิวหนังหรือเกล็ดของปลา ฟันมีสองชุดคือ ฟันแท้และฟันน้ำนม ฟันน้ำนมเป็นฟันชุดแรกที่ขึ้นสู่ช่องปาก โดยจะเริ่มพบฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นช่วงเด็กอายุประมาณ 6 เดือน ซึ่งซี่แรกที่จะขึ้นเป็นฟันหน้าล่างตามด้วยฟันหน้าบน ฟันกราม และฟันเขี้ยว จนมีจำนวนครบ 20 ซี่ในช่วงเด็ก 2 ขวบครึ่ง ฟันแท้จัดเป็นฟันชุดที่สองที่จะขึ้นต่อมาเพื่อแทนที่ในตำแหน่งเดิมของฟันน้ำนม 20 ซี่ และมีเพิ่มอีก 12 ซี่ที่จะขึ้นในตำแหน่งด้านหลังของขากรรไกร ฟันแต่ละซี่มีประโยชน์อย่างไร ฟันหน้าตัด อยู่บริเวณหน้าสุดมีทั้งหมด 8 ซี่ ทำหน้าที่กัดอาหาร ฟันเขี้ยว เป็นฟันที่มีรากยาวที่สุด มีทั้งหมด 4 ซี่ มีความแข็งแรงมาก ปลายแหลม ทำหน้าที่ตัดฉีกและแยกอาหารออกจากกัน ฟันกราม เป็นฟันที่ใหญ่ที่สุดในปาก มีความสำคัญมาก เพราะนอกจากจะช่วยในการบดเคี้ยวอาหารแล้ว ยังทำงานร่วมกับฟันเขี้ยวในการคุมทิศทางการเคลื่อนไหวของขากรรไกรอีกด้วย ฟันกรามน้อย จะพบในเฉพาะฟันแท้เท่านั้น รูปร่างคล้ายฟันกราม แต่มีขนาดเล็กกว่า มีทั้งหมด 8 ซี่ ทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารร่วมกับฟันกราม วิธีดูแลรักษาฟัน การเลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ การบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ในกรณีที่ทันตแพทย์แนะนำ การแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง และใช้ไหมขัดฟันวันละครั้งจะช่วยให้ฟันสะอาดและดูดีขึ้น การให้เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีดื่มน้ำที่ผสมฟลูออไรด์หรือให้อาหารเสริมฟลูออไรด์ ฟันแบบไหนที่สมควรจัด ฟันห่าง ฟันยื่น ฟันกัดเบี้ยว ฟันซ้อน ฟันสบเปิด ฟันสบคล่อม และฟันสบลึก ฟันปลอมประเภทไหนเหมาะสำหรับคุณ ฟันปลอมแบบถอดได้ ข้อดี มีราคาที่ถูก สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย ใช้เวลาในการทำเร็ว ข้อเสีย อาจเกิดความรำคาญในการใส่เพราะสามารถหลุดได้ ไม่ค่อยมีความสวยงาม ประสิทธิภาพในการเคี้ยวอาหารต่ำกว่าฟันปลอมชนิดอื่น ฟันปลอมแบบติดแน่น ข้อดี มีความสวยงามใกล้เคียงฟันธรรมชาติ แข็งแรงทนทานไม่เปราะหักง่าย มีประสิทธิภาพในการเคี้ยวอาหารได้ใกล้เคียงฟันธรรมชาติ ข้อเสีย มีราคาที่ค่อนข้างแพง อาจเกิดฟันผุใต้ที่ครอบฟันได้ถ้าทำความสะอาดไม่ดี